แตก
You have defeated an
ฮู้ฮู้
Keep me down.
Arena of Valor.
เฮียเจอนาตาย่าป่าว่ะ เอาเรื่องนะนี่
Prepare to engage.
มีม้าฮิฮิฮิ
Those who are high above
ฝั่งนู้นมีม้า
the cries of the abandoned.
ฮู้ฮู้เฮ้ย แหม ย้อน เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
My wings and my people and I.
เดี๋ยวเคลียร์วิบ นี้ก่อน
Protect our tower.
Is at my command!
โอ้โหนาตายา เฮ้ยนาตายาขึ้นบน
No mountains are too high to climb.
แตกครับผม
Blood.
The breeze will carry your
โอ้โหเอ้ย หนีละเหี้ย อะไรวะ คืออะไรครับ
An ally has been defeated.
โอ้ my god
Do not hear the cries of the abandoned.
โอ้โหไอ้เหี้ย
Dragon has been defeated.
โอ้โอ้เยอะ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 
I will finish what I started.
โอ้ my god อู้โดนซะด้วย
An enemy has been defeated.
อู้ไป แก๊กทำอะไรเพื่อน
No mountains are
จะบินอย่างที่สักหน่อย โอ้ my god
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
แตกครับแตก โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้เย่
Has been defeated.
เฮีย โอ้ my god
Ultimate.
โอ้ my god
Ally has been defeated.
โอ้ เอามาดิเอาดิ
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยเหี้ย
Enemy double kill.
โอ้แม่งแรงชิบหาย
Your tower has been destroyed.
มึงจะเอาแท้งมาทำไมสองตั
Tower has been destroyed.
ว
เออ
Shut down.
เออมึงจะเอาแท้งน้ำมันทำไมวะเพื่อนไม่เข้าใจเหี้ย
Has been defeated.
โอ้หมาฮิฮิฮิ
An enemy has been defeated.
เอาตายโอ้ my god เด้อ
You have defeated an enemy.
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
สวยเฮ้ยมากินก้ามาโอ้ โห
Cannot keep me down.
แตกครับผมเอา
Shut down.
เชียดาว
An enemy has been
โอ้ย
Ultimate.
ฮิฮิ
Onslaught. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เฮ้ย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 มามาเฮ้ยโอ้เฮียมามา
Your team has destroyed a tower.
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
Dark Slayer has been defeated.
เฮีย
This is the source of the mayhem.
Rally!
An enemy has been defeated.
ก็แตกครับผม แตก
Bloodbath.
แตก เอองอไงฮะ
Ultimate. An enemy has been defeated.
แตกครับผม เอ
Your team has destroyed a tower.
ไอ้เหี้ยมา
Dominating.
เจอมาดีดี เอ้าสวย สวยแล้วครับสวย
An enemy has been defeated.
แล้ว
Four.
เฮ้ยรอตบรอตบ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โอ้เย่ เออ
Legendary.
ว้าตายกู แม่งพลาด
Onslaught. An ally has been defeated.
อุ้ยไม่ตายเหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
Bloodbath.
วู้ฮู้ วู้ฮู้
Your team has destroyed a tower.
โอ้หิวแสง โอ้วิ่งช้าจิบหายไป ไวไว โอ้เพื่อนบวกใหญ่เลยอะโอ้โห โอ้เดือดว่ะ
Onslaught.
แตกกูเกือบตายเหี้ย ว้า เอาวืดโอ้โหเหี้ย สไลด์เต่า ว้า เหรียญทอง assassin อ่ะอ่าทุกคน ดูนะอันนี้กลางกลางคืนนะ ดูกลางวันนี้หลังเล่นกลางวัน ไอ้เหี้ยดู เป็นไงโอ้โหเย็ดเค เหี้ย แพ้ระนาวเลยเหี้ยเพิ่งมาชนะเนี่ยโอ้โห เล่นกลางวันไม่ไหวว่ะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ก็ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละ ไปแยกย้ายนอนละง่วง เฮ้ย